โอ้โห ซื้อกี่ตัวครับพี่
เอ่อ
สามสิบแปด
สามสิบแปดตัว
เอาต้องดูตรงนี้ไหมเนี่ย
สามสิบแปดตัว นี่กี่ตัวครับ
แปดตัวแปดตัว
แปดตัว โอ้โห
ต้องบอกดูตรงนี้
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เออมาถึงนี่สองโมงสองโมง
สองโมง ช็อปเปิดเก้าโมงเช้านะครับ
ครับผมสองโมงครับ
สี่ตัวเด็ก
เจ็ดพันเท่าไหร่นะ
เบอร์ L สอง
ปีนี้ไม่ไม่ได้แยกหญิงชายครับเป็นไซส์รวมครับพี่
โอ้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
คนแรกเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ คนที่ห้าคน
มาคนที่ห้า
คนที่
คนแรกยังซื้อไม่เสร็จเหรอครับ
คนที่สี่ค่ะ
คนที่สี่ ซื้อกี่ตัวครับพี่
สามตัวค่ะ
สามตัว
ค่ะ
ให้ใครบ้างครับ
ให้ให้แฟนให้ลูกแล้วก็ตัวเองค่ะ
ให้แฟนให้ลูกตัวเองนะครับ โอเคครับ
จ้ะ
เสื้อสองพัน
สิบหกค่ะ
สิบหกอือฮึของพี่นะครับ ซื้อกี่ตัวครับ
สี่ตัวค่ะต้องไปมัน
สี่ตัวซื้อให้ใครบ้างครับ
ก็ไปฝากญาติที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ
อือฮึมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ก็สองโมงค่ะ
มาสองโมงนะช็อปเปิดสามโมงโอเคครับ
สู้ๆค่ะค่ะ
ได้แล้วครับ ครับว่าไงบ้าง
โอเค ซื้อกี่ซื้อกี่ตัวครับพี่
เรียบร้อย ซื้อห้าตัวครับวันนี้
ห้าตัว ให้ใครบ้างครับ
ครับ อ่าก็ให้ครอบครัวอ่ากับเพื่อนๆอ่า
อ่าฮะ ถือโพยมาเพียบ
<laughs>
ห้าตัวแล้วมาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เอาผมมาในเจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่ง
เข้ามาถึงนี้นะครับ
ครับคิวแรกเลยหรือเปล่าพี่
อ่า เอาคิวสองครับ
อ่า คิวแรกเข้ามากี่โมง
อ่า อ่าประมาณเจ็ดโมง
ออกมายังเนี่ย
ยังยังยัง
เออ
ซื้อเยอะครับหลายตัวอันนั้นประมาณยี่สิบกว่าตัว
อ๋อ คิวแรกไม่ออกมาสักทีนะ ปล่อยคิวสองคิวสาม
<laughs> ซื้อน้อยกว่าครับ
เรียบร้อยละ
น้อยกว่าก็เลยอ่าได้
นะครับ
<laughs>
แล้วแมตช์ เอฟ เอ ครับพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาพรุ่งนี้เอ่อน่าจะแชมป์แล้วครับ
แชมป์นะ
<laughs>
คิดว่าชนะเป็น
ชนะแน่นอนครับ แต่อาจจะเยอะหรือไม่นี่ก็ต้องเอ่อรอลุ้นในสนามอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
แล้วลืมถาม แล้วเสื้อนี่ซื้อไปซักก่อนไหมครับ
ครับ โอ้ไม่ต้องซักครับใส่ก่อนแล้วค่อยซักครับ
ฮะ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับผม
แรกพี่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ค่อยจะเห่อเลย
ซื้อกี่ตัวครับพี่
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัว
ห้าตัวให้ใครบ้างครับ
อืมส่งไปต่างจังหวัดค่ะ
ส่งต่างจังหวัดเลยอือฮึ
ค่ะ
จะไปเอาแชมป์พรุ่งนี้
จะอ๋อใส่ไปเอฟ
ใส่ไปรับแชมป์ใช่
เอ ไหมครับ ซักหรือเปล่าเนี่ย
ซักซี่ซักซี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ๋อซักนะอ๋อคิดว่าไม่ซักลุงพี่คนเมื่อกี้แกบอกไม่ต้องซักใส่ได้เลย
ก็ ก็แฟนก็ไม่ซักเพราะแฟนอยู่กรุงเทพเลยซื้อไปใส่ที่ส่งไปให้พรุ่งนี้เลยเขาไม่ซัก
อ๋อโอเคครับ
เขาบอกไม่ต้องซัก
โอ้ลุงซื้อกี่ตัวเนี่ย
ยี่สิบตัวครับ
ยี่สิบตัว ซื้อฝากใครบ้างครับ
ก็ให้นายที่กรุงเทพ
อ๋อให้นายให้เจ้านายให้คนที่
ที่นับถือ
รักนับถือเนาะ
ครับผมและให้ลูกหลาน
อยู่บุรีรัมย์ก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องฝากกุนเชียงหมูหยองแล้วใช่ไหม
ไม่นะฮะซื้อนี่ฝากอย่างเดียวเดี๋ยวเราสีขาวสีชมพูอีก
โอ้โหครับผม มาตั้งแต่กี่โมงครับลุง
มาตั้งแต่ เจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงกว่านะโอเคครับพรุ่งนี้ไป เอฟ เอ ครับไหมครับ
มันซื้อตั๋วไม่ทันแต่ว่าจะจะขับรถไปเอง
ซื้อตัวไม่ทัน
ไปหาตั๋วข้างหน้า
โอ้โหแล้วถ้าไม่ได้เข้าอ่ะ
<laughs> ก็หาดูตาม โทรทัศน์
โอเคครับ
ไปตายดับหน้า
ไปตายดับหน้านะขอบคุณครับ
<laughs> ปีนี้ไม่ทัน
ครับผม อ้าวสวัสดีครับพี่
ค่ะ
ทำไมเข้าคนแรกออกคนหลังๆนะครับ
อ๋อพอดีว่าซื้อเยอะก็เลยช้านิดนึงค่ะ
โอ้โหเยอะแค่ไหนเนี่ยนี่กี่ตัวเนี่ย
อ่าสิบแปดตัวค่ะ
สิบแปดตัว
ค่ะ
ซื้อให้ใครบ้างครับ
เอาซื้อฝากเพื่อนๆแล้วก็คนที่เป็นคนไทยฝากมาด้วยค่ะ
อ่าฮะเป็นโพยเลยนะ
เป็นพวยเลยค่ะ <laughs> มาทุกปีนะคะ
มา มาทุกปี
ค่ะปีที่แล้วก็คนที่สิบห้า
ปีนี้ดีใจไหมเป็นคนแรก
ค่ะดีใจภูมิใจมากเลยค่ะ <laughs> มาออกจากประโคนชัยหกโมงครึ่งค่ะมาถึงนี่ประมาณอ่าเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะ
ดีใจมากมาตั้งแต่กี่โมงนะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเป็นคนแรก
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะพรุ่งนี้ เอฟ เอ ครับ
เอ่อคงคงไม่ได้ไปค่ะเที่ยวปีนี้คงจะพลาดเพราะว่าติดในเรื่องของการขายอ่าสินค้าของฝากของประโคนชัยนะคะเป็นช่วงเทศกาลนะคะเลยต้องเตรียมของปีนี้เลยไม่ได้ไป
ได้ไปดูไหม อ๋อ ขายของฝากที่ประโคนชัยนะ
ค่ะค่ะอยู่ประโคนชัย
ขายอะไรครับพี่
อ่ากุ้งจ่อมค่ะเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อนะคะอ่าที่เป็น
อ่าฮะแต่เดี๋ยวนี้ คนขายกุ้มจ่องแม่ค้ากุ้งกุ้งกุ้งจ่อมนี่ต้องซื้อเสื้อไปฝากคนอื่น
ไม่ๆคือเป็นเอ่อเป็นประจำอยู่แล้วค่ะตรงนี้เพราะว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ชื่นชอบนะคะแต่ว่าก็ไม่เคยทิ้งอ่าไอ้อาชีพที่เราทำอะนะคะ
อ่าฮะ ครับผม
ค่ะๆ
ครับผมก็พรุ่งนี้อ่างั้นไม่ได้ไปฝาก
ค่ะ ค่ะแต่ลุ้นแต่เราลุ้นให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะ
ให้กำลังใจนักเตะ ให้กำลังใจนักเตะวันพรุ่งนี้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอให้บุรีรัมย์สู้ๆนะคะแล้วก็คว้าเอ่อทอ่าถ้วย เอฟ เอ นะคะให้ได้เป็นปีที่สี่กันแล้วกันนะคะขอให้ขอให้บุรีรัมย์อ่าคว้าให้ได้นะคะก็คิดว่าคงจะได้แล้วแหละนะคะสำหรับในเรื่องของอ่าถามว่าถามว่าในเรื่องของความสามารถนะคะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะสู้ๆค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เอาไหมใครไม่ได้บอกน้องเขา เอาสามสามตัว ไหนๆก็มาแล้วสามตัวสามตัวนะคะ ไซส์ S สามตัว ที่ละลึก อันนี้มาบ่อยแต่มันหมดมันหมดไซส์ก่อนใช่ไหมเพราะว่ามันหมดไซส์ก่อนตอนครั้งแรกที่มานะหมดไซส์ที่มาตอน ตอนนั้นสีดำที่เขาทำคลิปคลิปคลิปตลอดใช่ใช่
คนเดินเข้าเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยครับ